สวัสดีค่ะ ผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คืนนี้มีเรื่องเล่าอีกครั้งหนึ่ง คืนนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง ณ โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐม เรื่องราวของห้องเรียนที่ถูกปิดผนึกมานานกว่า 15 ปี เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นภายในนั้น มันสยองเกินกว่าที่ใครจะเข้าใจได้ เรื่องราวเริ่มต้นในปี 2551 ที่โรงเรียนมัธยมสายธันวา ชื่อนี้ผมขอเปลี่ยนไว้เพื่อความเหมาะสม ห้องเรียน 301 เป็นห้องที่ตั้งอยู่ชั้น 3 ของตึกเก่า ซึ่งสร้างมาตั้งแต่ปี 2520 นางสาวมณีรัตน์วัย 16 ปี เป็นนักเรียนเก่งของโรงเรียน เธอเป็นคนที่เงียบขรึม ไม่ค่อยมีเพื่อนสนิท แต่เก่งมากในวิชาคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ จนครูหลายท่านมักจะให้เธอช่วยสอนเพื่อนในห้อง แต่แล้วเหตุการณ์เปลี่ยนไปในวันที่ 23 ตุลาคม 2551 ตอนเช้าของวันนั้น มณีรัตน์เข้าเรียนตามปกติ แต่ดูเศร้าหมองมากกว่าทุกวัน เพื่อนในห้องบอกว่าเธอไม่ค่อยพูดจากับใคร และมักจะนั่งมองออกไปนอกหน้าต่างตลอดเวลา เมื่อถึงคาบสุดท้าย ซึ่งเป็นวิชาคณิตศาสตร์ ครูใหญ่จันทร์ซึ่งสอนอยู่เห็นว่ามณีรัตน์นั่งจ้องมองไปที่มุมห้องเรียนตลอดเวลา แทนที่จะฟังการสอน มณีรัตน์เธอไม่สบายหรือ ครูใหญ่จันถาม มณีรัตน์ส่ายหน้า แล้วกระซิบว่า ครูครับ มีคนยืนอยู่ตรงมุมนั้น ทุกคนในห้องหันไปมอง แต่ไม่เห็นอะไรเลย หลังเลิกเรียน มณีรัตน์ขออยู่ต่อในห้องเรียนเพื่อทำการบ้าน ครูใหญ่เห็นใจจึงอนุญาตให้อยู่ได้ แต่เตือนให้กลับบ้านก่อน 18 นาฬิกา นั่นคือครั้งสุดท้ายที่ใครเห็นมณีรัตน์ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อเวลา 19:30 นาทียามรักษาความปลอดภัย ได้ยินเสียงกรีดร้องดังมาจากตึกเก่า เขารีบวิ่งขึ้นไปดู และพบศพของมณีรัตน์นอนอยู่บนพื้นห้องเรียน 301 สิ่งที่น่าสยดสยองคือ เธอไม่ได้ตกจากหน้าต่าง หรือถูกทำร้ายจากภายนอก มณีรัตน์เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจหยุดเต้น ใบหน้าเบี้ยวด้วยความหวาดกลัว มือทั้งสองข้างเกร็งแน่น และสิ่งที่พบบนกระดานดำทำให้ทุกคนขนลุก บนกระดานมีข้อความเขียนด้วยชอล์กสีขาว ฉันไม่อยากไปคนเดียว หลังจากเหตุการณ์นั้น ห้องเรียน 301 ถูกปิดไว้ชั่วคราว แต่เรื่องประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นในโรงเรียน ครูและนักเรียนหลายคนบอกว่าได้ยินเสียงเขียนกระดานจากห้อง 301 ในยามค่ำคืน เสียงเก้าอี้ขูด และเสียงร้องไห้เศร้าๆ นักเรียนรุ่นพี่คนหนึ่งที่กล้าหาญเล่าให้ฟังว่าเขาแอบเข้าไปดูในห้อง 301 ตอนกลางคืน ผมเห็นเธอนั่งที่โต๊ะเดิมกำลังเขียนอะไรสักอย่าง พอผมเข้าไปใกล้ เธอหันมามอง ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความเศร้าโศก เธอชี้ไปที่กระดานแล้วหายไป บนกระดานมีข้อความใหม่ ช่วยฉันหาความจริง ครูใหญ่จันทร์ซึ่งเป็นครูคนสุดท้ายที่พูดคุยกับมณีรัตน์เริ่มสืบหาความจริงด้วยตัวเอง เธอไปสอบถามเพื่อนร่วมชั้นของมณีรัตน์ความจริงที่ค้นพบนั้นเศร้าสะเทือนใจ มณีรัตน์ถูกกลั่นแกล้งโดยกลุ่มนักเรียนหญิงชั้นต้นในโรงเรียน พวกเธอขี้อิจฉาที่มณีรัตน์เก่งกว่า และคิดว่าเธอเป็นคนยโส การกลั่นแกล้งเริ่มจากการแกล้งซ่อนของ ทำลายหนังสือ จนถึงการทำร้ายจิตใจด้วยคำพูด วันที่มณีรัตน์เสียชีวิต เธอได้รับจดหมายขู่ว่าจะทำร้ายครอบครัวของเธอ ถ้าไม่หยุดทำตัวเด่น ความกลัวและความเศร้าที่สะสมมานานทำให้หัวใจสาวน้อยไม่ไหว หลังจากความจริงถูกเปิดเผย โรงเรียนตัดสินใจปิดห้อง 301 อย่างถาวร และย้ายชั้นเรียนไปอยู่ตึกใหม่ แต่การเฝ้ารอของมณีรัตน์ยังไม่จบ นักเรียนที่กลั่นแกล้งเธอทั้ง 4 คน ต่างประสบเหตุการณ์ประหลาดในช่วงปีถัดมา คนแรกตกเกรดในทุกวิชา จนต้องออกจากโรงเรียน คนที่สองพูดไม่ออกเป็นเวลา 3 เดือน หลังจากฝันเห็นมณีรัตน์มาเรียกร้องคำขอโทษ คนที่สามมักจะเห็นเงาดำติดตามตัวเองไปทุกที่ และคนสุดท้ายได้ยินเสียงร้องไห้ในหูตัวเองทุกคืน จนเป็นโรคประสาท ปัจจุบันห้อง 301 ยังคงถูกปิดผนึกอยู่ แต่ครู ยามรักษาความปลอดภัย ยังคงรายงานเหตุการณ์แปลกๆ บางคืนจะมีแสงสว่างออกมาจากห้อง แม้ไฟฟ้าจะถูกตัดไปแล้ว เสียงเขียนกระดานยังคงดังขึ้นในยามค่ำคืน และบางครั้งจะมีใครสักคนเห็นเงาของเด็กหญิงนั่งอยู่ที่หน้าต่าง มองออกไปภายนอกด้วยสายตาเศร้าโศก เรื่องราวของมณีรัตน์สอนให้เราเห็นว่าคำพูดและการกระทำของเราอาจทำลายชีวิตคนอื่นได้ และบางครั้งความยุติธรรมอาจมาในรูปแบบที่เราไม่คาดคิด แม้เธอจะจากไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเธอยังคอยเฝ้าดูให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นกับคนที่ทำร้ายเธอ และอาจจะยังคอยเฝ้าดูให้เหตุการณ์แบบนี้ไม่เกิดขึ้นกับใครอีก นี่คือเรื่องราวจริงที่ผมได้สืบค้นมา และได้รับการยืนยันจากครูและนักเรียนเก่าหลายท่าน ถ้าทุกท่านชื่นชอบเรื่องราวในคืนนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวน่าสนใจในตอนหน้า และจำไว้เสมอ